มาครับ
งานแล้วเจอกัน
นี่ครับ
ถือเพราะว่าน้องไม่ได้นะ นิ้ว
นี่ครับ เป็นไงครับพี่น้อง กีฬาลูกสาวน่ารักแมนครับน่ารักมาก
ก็เลยไม่มีเลขามาช่วยโรงพยาบาล ไอ ก็เลยบอกมีไผ่มาซอย
สวัสดี 455 ท่านนะครับ นี่ครับ
สุดยอดเลย ปันนิ่นจ๋า
เขากำลังครับพี่มอน
เกือบ
ใช่แต่ตู้ของมันใช่ที่หลัง
ปกติกับ บางวันกันเด่นไผ่ให้โลก ลากก็งามเนาะงามไปเบิด
เอา
นี่แห้งแงง แห้งงาม
เอาตัวอยู่จะจังเลย แบ่งล้านมาจ้ะ
เพื่อจะได้ล้านค่ะ
แบงลานครับ นี่ครับกีฬาเขาอยู่
แม่ แม่แม่
ครับ มาครับ นี่ครับ
บ้านให้ลูกแล้ว
นี่พยาบาลเราครับ นี่
ตกไปหน่อยนะลูก ก้อนนี้ อะไรมาก ตกกัน
แจ้งแล้วครับฟ้าแจ้งแล้วครับบ่ตกหรอกครับ
นี่เด้นี่
เอา ผู้ใหญ่ เอาฝากแล้ว
นี่ครับพ่อผู้ใหญ่อยู่นี่ครับ
ถ่ายได้ มาเนี่ย กล้องหนูได้
มาครับ
ถ่ายสามคนหน่อยได้ไหมคะ
บ่ได้แล้วครับ
หวานหวาน
โอ้3,000 คนนะครับ ช่องใหญ่นะครับ
โอ้นี่
นี่ครับ
มามาเร็วตัวเล็กนี่
ตัวเล็กอยู่ข้างหน้าค่ะ
นี่ครับ
เอาโก้โก้
นี่ครับ พยาบาลเข้าครับ ครับ จะหักคักครับอีหลาครับ
ว่างกับแบกมันเชื่อ
มีอีกพ่อมีอีก
ก็
แบกกล้วยค่ะ
อีหลาไปพี่แล้วครับ นี่ครับ ตามครับ ตามอีหลาครับพี่น้อง ตาหักแห้งครับ นี่ครับ นี่ครับอีหลาครับ
เป็นเพลงซื้อของผู้มีพระคุณนะครับเนาะ ก็
สุดยอดแห้งครับ
สวัสดีค่ะแอดมิน
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีพี่ สวัสดี FC พี่ปันปันด้วยนะคะ
<laughs> ตาหาแก้งครับลีลาครับ
พาไปบอกอยู่ท้ายคลิป
<laughs> น้องทำตัวเป็นกันเองมากแม่นครับนี่ครับลีลาครับ
มาเร็วๆเบาหน่อย
กูเบา เบาหน่อยเอาอยู่เอา
มาก็ได้ นี่มาดูลิงนี่มาดูลิงนี่ดูลิงไหมนี่มาเร็วๆ
ไหนลิงอ่ะ
นี่ไงลิง
นี่ไงลิง
ลำตัวมันคะเนียงแมนครับฟังกับลูกสาวครับแมนครับกดติดตามให้แล้วนะครับยศสีหญิงครับผม
มาเร็ว
โอ้โห หาแข้งครับ
เร็ว มาดูลิงอีกแล้วเร็วอีก
โอ้อีหลาขาวด้วยครับ
นี่อันนี้ก็มา
ผิวนี่
เออไว้แล้วมาดิ
ผิวเนียนนะครับ เอาอ่ะ
มาเร็วๆมา คนเขินแหม ยิ้มได้ยิ้มไง มาชวนเพื่อนมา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  มา
สวัสดีพี่พรภัยนะครับสวัสดีพี่พรภัยนะครับ อันนี้ใกล้ชิดอีหลาครับได้ครับวันนี้ครับ
รถใหญ่ รถใหญ่นะไม่ใช่รถดีนะใหญ่มาลูกมา
สวัสดี 436 ท่านนะครับ
นี่เอา
นี่ครับ สุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศ อยู่นี่กันเบิดครับ เต็มๆแล้วครับวันนี้ครับ ตัวกิ่งน้องตัวเล็กขาวครับตัวเล็กครับ ไปเลยครับไปเลยโอ้ FC ตัวเล็กครับ FC ตัวเล็ก นี่ครับแม่บีก็อยู่นี่นะครับ
ถ่าย
<laughs>
1 2
FC ตัวจิ๋วครับเพิ่งเห็นติดตามแล้วนะครับผมแม่นครับขอบคุณแพนด้า พี่แพนด้าน้อยนะครับขอบคุณหลายๆช่องนี้ชัด ชัดปะครับมาครับ จัดกันมาหลายๆครับ
มาครับ
ช่องบาวเดชจัด
พี่น้องแมลงครับ
ชัดเจนดีเจ้าภาพแมนครับ
ที่ พุทธมณฑล
ประดัดดีครับพี่
ทาง
ครูนะครับพี่พรทิพย์นะครับ
เป็นกำลังแรงเชียร์แรง
มาครับมาแรงเชียร์แรงใจครับนี่ครับเยี่ยมอยู่นี่แหละครับพี่ลาเฮาครับ
นี่บ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดได้พี่น้อง
ใช้ยาอะไร
ได้
ได้ยาแล้ว
ใส่แล้วเบิดไปแล้ว3,000 น่ะ
แม่มาสเตอร์
นี่ครับพี่ลาฮะอยู่นี่แหละครับ
ออกยัง ฮักก็ซื้อไม่ได้ให้อุ้งอิงใส่ผู้แรกเลยเนี่ยแล้วก็ให้จงไปให้อุ้งอิงเลยเนี่ยไหม ก็ซื้อดิไหม
นี่ครับยายมาแล้วครับ ยายท้ายรถน้อง
ได้เลย มันไม่แบบนั้น
วันนี้ปลอดฝนแมนครับ ไม่มีฝนนะครับ
วันนี้เราก็ไปซื้อสายนะครับ เอิ้นสายอย่างสายอากาศเนาะไง
วันนี้ปลอดฝนเล่นถึงกี่โมงน่าจะมันตีหนึ่งแหละครับนี่ครับ ตีหนึ่งไม่เกินตีหนึ่งตีสองนะครับ
เพราะว่า ให้อาจารย์มอดไปซื้อมาแล้วนะครับเบิ่งว่ามันนี้
หมายถึงค่าเข้างานเหรอคะ
ถามพี่ๆหลายๆคนครับ ก็เป็นตามครับเป็นนิสัยประมาณครับ ทั้งอาจารย์มอดทั้งปรึกษาอาจารย์
ราคาเท่าเดิมครับ
หลายๆหม่องครับขึ้นกับปิดขึ้นกัน
ปกติจะมีบัตรเด็กเนาะแต่ว่า
มันก็ไม่ได้เป็นทุกวัน
มางานกทมก็เลย
นะครับ เอาเดี๋ยวลองเบิ้งพี่น้องวันนี้เดี๋ยวลองดู ไม่อยากให้มันเกิด
อาทิตย์จะซื้อบัตรหรือเปล่าเนี่ยอาทิตย์เนี่ย
เหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเด้อ
น้อง นั่นครับแป๊บหนึ่งนะครับพี่น้อง